ผมอยู่กับ PETCHER นะครับ PETCHER ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เสียงเบาจังเพื่อน แล้วตอนนี้ อุ้ยเจะ ทำอะไรเนี่ย นั่นแล้วก็ทิ้งเลย ปล่อยฉันอยู่คนเดียว
เฮ้ย
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
อีโน
อุ้ย ผมก็ขอโทษเหมือนกัน เอ้า ไปไปก็ได้ไปก็ได้ มันดังมากแล้ว killer นี่น่าจะรู้ตัวแล้วแหละ ไอ้เครื่องหนึ่งหาหาหาเครื่องใหม่ดีกว่า
อะไรวะเนี่ย
เครื่องนี้ปล่อยไปก่อนนะครับ
อะไรวะเนี่ย ทำไมนะทำไมต้องมาจับกูด้วย
เอ้า ทำไมคุณโดนเนี่ยฮะ คุณ PETCHER ครับ
น้องไม่ได้เอาแม็กโทมัสมาวิ่งไม่ทันเลยอีโนอีโนอีโนตัวกระบอง
เดี๋ยวผมจะรอโอกาสนี่เจอแล้วอีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวผมจะรอโอกาสไปช่วยนะครับ อุ้ยโดนแขวนข้างหน้านี้เลย แล้วมันจะมาหาผมไหมเนี่ย อุ้ยนั่น
ระวังมันแปลงร่างนะเว้ย
ว่ามาแน่นอน มาแน่นอน เอาแปลงร่างได้ด้วยเหรอ เป็นอุลตร้าแมนเหรอ
อะไรวะ
เป็น เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่าฮะ แปลงร่างได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง เสียง
เฮลม
อุ้ยเสร็จีแล้ว อุ้ยเร็วจัง
เฮลมี
อุ้ยนั่นไง
ไม่ได้เอา perk ดีๆมาเลย
มันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าใช่ไหม
จะมันฟังก็รีบมาประเทศเร็ว
เฮ้ยมันเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้ว กำลังไปนะ กำลังไป เผื่อใจเอา อุ้ยอุ้ย มาก็ เอ้า
ไปไปไป
มีคนไปแล้วก็ไม่บอก จะได้ไม่ต้องวิ่งไป โอ้วิ่งเกอร์เลยทีนี้
ฮิวไปไหนอะฮิวกูหน่อย
เฮ้ย เออ มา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  ครับผม แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟเครื่องนึงข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวไปช่วยกันเลย
ไวกว่านี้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 
จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยมันมาแล้วเนี่ย วิ่งกันนะครับ จำอ้าวจังหวะนี้ หน้าต่างเดียวกันด้วยไอ้บ้าเอ้ย มีตั้งเยอะตั้งแยะ ที่ตั้งกว้าง
ทำไมมันไล่เราวะ
เฮ้ย เห็นเราคนเยอะไง วิ่งสิครับจังหวะนี้ มาดิ มาดิ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โดนไป แล้วก็ อุ้ย มันจะมา มันจะมาหาฉันไหม อย่านะ อย่านะ ปึ๊บ
เอ้ยมัน
อุ้ยเก่งจังวะ อย่า อย่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่นอย่างนี้ ไม่ อุ้ย อุ้ย โดน โดน โดนจนได้ โดนจนได้
ไว้ถูกใจถูกใจ
หนีไม่รอด อุ้ย ผมกลายเป็นคนใดที่ถูกเจียว คือคนเดียวที่ถูกใจ
เอา perk นี้มาซ่อมโคตรไวเลย
PETCHER นายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงมุมมุมไหนไม่รู้
อุ้ยมัน โอ้โห มันไล่ ไล่ล่า อุ้ย ไล่ตามฉันเลย โอ้ให้ตายสิ เฮ้ย ปล่อยฉันไปเถอะ ถึงฉันจะเป็นคนใดที่ถูกเจียว แต่ก็ไม่อยากเป็นคนเดียวที่ถูกใจนะ อุ้ย
แตกพลายหนึ่งตัวไปแล้ว
โดนจนได้ เดี๋ยวนายเตรียมนะ เตรียม เตรียมมาช่วยเราด้วยนะ อุ้ย ยังไม่ทันได้ดิ้นรนเลยโดนแขวนซะแล้ว โอ้ยมันฟันต่อด้วยไม่ให้ร้องด้วยอะไรเนี่ย
มันอยู่ไหนอะตอนนี้มันอยู่ไหนเพื่อน
มันอยู่ข้างหลังอยู่หลังหินน่ะระวังนะ
โอ้โหตกใจเฮ้ย
แล้วมันเดินไปไหนแล้วเนี่ย แล้วนายอยู่ไหนเพื่อนเอ้ยมีคนมาช่วยเราแล้วอะ ใช่นายปะเนี่ย
ผู้ชายอะ
ไม่ใช่
หมอบอยู่เพื่อน
เฮ้ย thank you thank you มากๆเอ้ยช่วย มันมาแล้ววิ่งก่อนหนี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 ก่อน อย่าเพิ่งรอช้าอุ้ยเสียง มามามาอุ้ยอะไรวะเนี่ย ใครก็ได้มาฮิวให้ฉันหน่อยสิ
เกือบเกือบไปเวนเอ้ย
เรื่องอะไรวะทำไมมีเลือดขึ้นอย่างเงี้ย skill มันคืออะไรอ่ะ
มันเอ่อมันจะเก็บเลือดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแปลงร่างได้ถ้าแปลงร่างได้คือตบทีเดียวล้มเลย
โอ้โห
มันพุ่งชนทีเดียวพังเลยนะ
แล้วนี่ผมก็ต้องมา ร้องโอดโอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอจนกว่าจะมีเพื่อนมาช่วยกำลังซ่อมเครื่องไอ้ตรงเนี้ยอยู่อ่ะไอ้ตรง
อยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นไอ้เครื่องไอ้เครื่องตรงที่มันระเบิดนั่นแหละเพื่อน
ไม่เห็นอะ
อุ้ย สงสัยต้องฮิวตัวเองแล้วมั้งเนี่ยฮะ
มันแปลงร่างแล้วอะ
แต่มันก็เปลืองอ่ะ ฮิวตัวเองมันเปลืองเปลืองของมากๆเลย แต่ก็ช่างเถอะครับ โอเคแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ซ่อม มันแปลงร่างแล้วเหรอ
ต้องไปหาโทเทมไฟก่อนมั้ง
ตอนนี้เสร็จเสร็จไปสองใช่ไหมผมกำลังซ่อมอีกเครื่องเครื่องที่สามน่าจะ เสร็จเร็วๆนี้ไม่อีก กี่อึดใจ รอนิดหน่อยถ้าผมไม่พลาดอะนะ เกือบเกือบพลาดแล้วเมื่อกี้ เชิด
ตัวแดงๆเห็นได้ชัดเจน
โอ้ทำไมโล่งจัง ทำไมโล่งอย่างนี้วังเวงอะเนี่ย เพื่อนเพื่อนอยู่ที่ไหนกัน คนใดที่ถูกเจียวอีกแล้วอุ๊ยอุ๊ยเจ้าบ้าเอ้ย อีกนิดหน่อยเอง ทำไมนี่ยังมีให้แก้ตัวครับ โอกาสมีเสมอ แต่ที่อยากเจอคือโอ้นั่นมันบักแตงโมโอ้นี่มันบักสมโอ จะเสร็จแล้วปะเนี่ยเฮ้ยเอาให้เสร็จเลยนะเอาให้เสร็จเลยนะ
มันอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
ผมใกล้จะเสร็จแล้ว ผมก็ไม่รู้แต่ที่นั่นอุ้ย จะเสร็จอยู่แล้วเชียว กดพลาดไปนิดเดียวนี่ แต่ดูท่าแล้วน่าจะโล่งนะ เอาอีกแล้วกดเร็วเกินไปอ่ะ
ชิบหาย
อะไรอ่ะ ช่างหน้าเป็นอะไรที่ไม่ชอบใจเลยซะจริง
อยู่กับเรานะผม
ๆนี่แก้ตัว มันมันอยู่มันอยู่กันไหนมันอยู่เพื่อนเหรอ
อยู่
อุ้ยนั่นมาแล้วมาแล้วจะเสร็จอยู่แล้วจะเสร็จอยู่แล้วเสร็จเสร็จเสร็จปุ๊บเรียบร้อย
โอเค โอเค โอเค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 
อุ้ยโดนฉันโดน
รอไปทางอื่นนะอย่ามาทางนี้อย่ามาทางอิฐพัง
เอ้า กำลังไปนี่ก็มันไปอีกทาง
เออสวยสวยจะเสร็จจะเสร็จแล้ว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 
มันข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม้แผ่นไม้อยู่ไหนวะเนี่ยนี่เรียบร้อย
เปิดแล้วจะเปิดแล้ว
แล้วแผ่นไม้อุ้ยอุ้ย อย่าแผ่นไม้นี่แผ่นไม้ เอ้า อะไรวะเอ้า ทำไมมันโผล่ตรงนี้เล่า โอ้โหอะไรอ่ะ คอมมันแหลกหรือเมื่อกี้มันอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะโอ้ย
มันคือวาร์ป ง่ายๆเลยเพื่อน
ตกใจเลย อะไรอะเมื่อกี้จะได้อยู่แล้ว
กำลัง กำลังจะไปช่วยนะ
เพื่อนจ๋า
จะ มันมีอยู่ปะมันอยู่ปะ
เพื่อนจ๋า อยู่อยู่มันอยู่มันอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรในบ้านเปล่า
อ่าเห็นละ
เออนั่นแหละ
ตรงนั้นมีเพื่อนไหม
ไปเฮ้ยมันกำลังวิ่งมาหาผมอ่ะอย่าเพิ่งนะ
อ่า
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เอา
เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย
ทำไมไม่กด spacebar เรา
ก็กดอยู่นะมันมันเร็วเหรอ
มันไม่ได้เร็วเว้ย
เฮ้ยไม่ชอบใจเลยอย่างเงี้ยผมไม่ชอบสิ่งนี้ไม่ชอบเอามาก
อะไรวะ ไปแล้วมันอยู่แล้ว
ๆเอาแล้วใครไปอ่ะ
รอด
ตัวนี้มาแน่ แล้วนายอยู่ไหนเนี่ยคนเอ้าเหลือคนเดียว
เอาละออกออก ออกมาแล้ว
ออกเลยเหรอ
<laughs> ออกมาแล้วเนี่ย
เอาทิ้งเพื่อนเฉยอะไรเนี่ยงั้นผมออกนะบ๊ายบายขอให้โชคดีนะจ๊ะเพื่อนจ๋า
ก็ เอาก็
<laughs> เหลือคนเดียว โอ้ยนี่ก็จุ๊กเก่งเหลือเกิน
อ่า ได้หมื่นสามอีกน้อยนิดเดียวเองอะ
ช่างซ้ำใจซ้ำอะไรช้ำใจ